เราพ่นไอน้ำเพื่อที่จะลดความมันและขยายรูขุมขน เมื่อรูขุมขนขยายหน้าของเราก็จะ รับตัวครีมไว และก็จะทำให้หน้าแดงไว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการพ่นไอน้ำว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือน้ำร้อนจัด และสิ่งที่สองก็คือภาชนะสำหรับใส่น้ำร้อนที่มีขนาดใหญ่กว่าหน้าของเรา สาม ผ้าคลุมหัวที่มีความกว้างความยาวที่สามารถจะคลุมเราได้ถึงทั้งหัวไหล่นะคะ วิธีการทำทำแบบนี้นำภาชนะสองชิ้นนะคะซ้อนกัน เดี๋ยวยิ่งสุขจะบอกให้ว่าทำไมต้องซ้อนกันสองชั้นแบบนี้ จากนั้นเทน้ำต้มเดือดหรือน้ำร้อนจัดที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ เทลงไปเลย ต้องใช้เป็นน้ำร้อนจัดที่มีควันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะเราต้องการให้ตัวไอระเหยเนี่ยระเหยขึ้นมาปะทะหน้าของเราเลยต้องใช้เป็นน้ำร้อนจัด และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องซ้อนสองชั้นแบบนี้ หนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มือของเราไปโดนความร้อนจากภาชนะที่เราใส่น้ำไว้ และสอง เป็นตัวช่วยดึงให้เราก้มหน้าได้มากๆ ใครที่มีภาชนะ ชิ้นเดียวนะคะ สามารถใช้ผ้าขนหนูหนาๆนะคะ ช่วยในการป้องกันความร้อนจากภาชนะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ผ้าที่เตรียมไว้คลุมให้ มิดศีรษะเลย คลุมแบบนี้นะคะ ไม่ให้มีช่องว่าง เพื่อไม่ให้ไอน้ำระเหยออกไปด้านนอก จะได้ปะทะหน้าของเราได้มากๆนะคะ ก้มนะคะ ไม่ต้องติดมากนะคะ ไอร้อนจะร้อนมากเกินไป นะ ทำแบบนี้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าความร้อนจะหมดไป หลังจากนั้นนะคะ ถ้าความร้อนหมดไปแล้วนะคะ หรือหน้าเรารู้สึกร้อนมาก ให้มาร์คโคนเขียวทันที ขณะที่รูขุมขนกำลังเปิดเนี่ยนะคะ ให้มาร์คตัวโคนเขียวผงเร่งหยดทิพย์นะคะ หรือตัวเร่งเซลล์ที่เราใช้อยู่นะคะ สามารถมาร์คลงไปได้ทันที ขณะที่รูขุมขนเปิดแบบนั้นนะคะ หน้าของเราก็จะรับตัวครีมไว และก็จะทำให้หน้าของเรา แดงไว จากบางคนนะคะที่ลงครีม เจ็ดวันหน้าก็ยังไม่แดงนะคะ ทำวิธีนี้หน้าของเราก็จะแดงได้ไวมากๆ จากนั้นก็ปล่อยให้หน้าลอกลอกลอกนะคะ ตามปกติ